โอ้ โอ้ ยละน้อง ละนา แล้ววันนี้นะแม่เอ๋ย สาธุเด้อคุณพระพุทธคอยมาบางวังแม่แม่ สาธุแม่คุณพระธรรมคอยมาบางดาวคุณบิดามารดามาจับเขาทั้งขมอง มาจนคนอีกผมที่โต ขายาสลาย สาธุเด้อคุณบิดาเป็นหลวงคุณมารดาปากไปการพมาที่ใบอย่ามีเลยกีดกันอันจัน ทาพองละลม แล้วนะแม่ว่าเนคอยมองถึงที่ทั้งจดหมายคนทั้งหลายได้มาฟังไม่มากัน จนเจ ในมือนี้ลำให้สมราคาแบงเงินตาพระคุณทาน ลำสมโภชในงานถึงสถานมือนี้ให้ดีขึ้นหมู่สุแน่ แล้วนะพ่อเอ๋ยเพิ่นว่ามามาแล้ววาสนามาถึงแล้วมาเอาแล้วไปไว้มาเอาในไปวาง มาเอานอไก่เป็นคอยรับใส่สิทางไม่เขียกระบอก ทุกไหลดีทุกบ่มีเมียสอนที่นอนนำมาเป็นคู่ ถึงยามหลับน้ำนอนมีทุกที่กูให้สิหันหน้า ใส่ละผู้ แล้วนะแม่ลมมาพัดมืออยู่กลางป่าพนาดอน นอนคนเดียวกันมาเป็นตาหลับสิคำขึ้นมาจนเจง นอนจะแค่ไหนหมอนเล็กจนมาบอกแม่ นอนจะแค่ไหนหมอนทองจนว่ากิว แล้วนะแม่หมอนมาเหี่ยวก็เลยปีนกระโปรงบา คนไข่ไข่คือน้องอดปอเอาไฟซ้อนที่นอนน้ำได้ปิ่นคู่ได้แม่ ลานางเอ้ยได้เป็นโกปากเบา น้ำเขา เงินบนนอน ขาวนอนนวล โอ้ โอ้ อยู่ดีมีแห้งเดิน มาอยู่ในลูกชายกูจะไปทางไหนเนาะกับพระลูกไทยเนาะ มันเป็นหยังกูอยากกินเขาเลยกูไปหาสาปูสาป่ามาหากินเนี่ย มันเป็นยังไงมันคือมา เออ มันลูกไผ่ลูกชายกูนี่พ่อกันมาแล้วมาเด้อบอกลาเอ้ย พ่อจะกินเข่าเลยไปหาสาปูสาป่าในกับเมียมึงน่ะกับลูกมึงน่ะ ชูไปอยู่ใส่เดี๋ยวก็ขึ้นเห็นพ่อเนี่ย
อีปูอีปู
ว่ายบ้านระเบิดบาทเหรอ
ไปหาสายแล้วก็สาป่า
สาป่าทั่ว
โอ้ยอยากไปนั่นได้ไหมอยากไปเก็บกุ้งไหม
เออไปเก็บกุ้งน้ำพอน้ำแม่นั่นล่ะเด้อ
ให้ไปบ่ปู
มาก็ไปตัวปูสิเฝ้าเพื่อนพากินหรอ
เพราะว่าไปเล่นน้ำบ่
ว่าก็มึงอยากเล่นมึงเล่นแล้วก็แล้วแต่มึงเด้อที่เราว่านิดหน่อยมันโง่ยาก มันจะไปทางไหนโอ้ มันลูกชายมันก็ดี พ่อลูกชายมาก่อน มันพ่อมันกับแม่มันไปทางไหนเนี่ยบักลูกอีลูกไผ่มันไปทางไหนเนี่ยนี่ ว่ากูอยากหิวเข่าเนี่ยกูสิหายสิว่าเด้อมันเนาะ มาเถอะแต่ว่าสวยเลย
ว่าจังไรนะปู คือเอิญห้องโว อยู่ไอ้เพิ่นก็ไปเตรียม แหเตรียมของเลยล่ะ จะกินปลาวะติ
ว่าก็จะกินปลาน่ะตัวมันก็สวย
เออเดี๋ยวกำลังโซนกันเพิ่นกำลังไปหาเครื่องหาของอยู่ บักลาน้อยเพิ่นไปไปนั่งติ
ไว้บักลาด้วย
อ๋อเพิ่นจะไปเก็บปลาเก็บกุ้งอ่า
อีปูกินปลาแล้วอื่นก็บ่ดีบ่
โอ้ย
กินปลาแล้วอื่นก็บ่ดีบ่
มันจะกินปลาเข่ง
เจ้าไปว่าคือแต่ว่าปลานาติปลาตาเวรบ่ดีก็เลยไปอีปู
โอ้ยพ่อจะกินปลาเข่งนาเด้อ
จ้าจ้าท่านปูทาอยู่บ้านเด้อ เดี๋ยวหนูส่วนกันไป ละมาบ้านนี้ละคุณแม่ ละตั้งแต่นางเป็นเจ้าขึ้นบ่มีแฟนเข้ามาห่วงแม่เอ๋ย ละยามหัวลมตัดตองนางนอน ตุ่มผ้าห่มนัวเอ๋ย ละคิดอยากมีแฟนมาอยู่รวมแต่ก็บ่สมหวัง คิด คิดอยากมีแฟนมาอยู่รวมบ่าวเพิ่นบ่แลเลียว ละนอนคนเดียวมาโดน คิดกะสั่นเอ้ยนอใจ โอ เป็นหมอลำไปโชว์ลางหาลำกินเพิ่นบ่เอาละบ่าวบ่มา ปากเว้าเอาหมอลำหน่อยเข้าเฮ แฟน แล้วครอบครัวนางมันเล่นแขนจังได้แล่นหาลำกิน ศิลปินคือนางได้นั่งเหงาเอ้ยทนโท ยามกลางคืนไปโซลางหาลำกินอยู่บ้านอื่นยืนตากลมและน้ำค้างใจนาง นั้นได้สั่นไหวเอ้ย คิดอยากมีครูสอนแต่กะบ่สมหวัง แม่ไอ้สั่งหมอลำบ่ให้เอาเอ้ยไปนอนสอน และมีแต่ไปหาฟอนหาลำฟอนแอน และแม่ไอ้บ่ให้เอาไปเป็นแฟนนอนหัวบ้านหมอลำขาดบ่แต่งง่ายเอ้ย ตกกลางคืนไปลำโอพอกลางวันนอนแล้วก็บ่ตื่น ละบ่เอ้ยแม่เอ้ยแม่ ละบ่มีแฟนก็ตามแล้วขอวางใจ บ่โอเอา ละนางขอเป็นหมอลำไปมีแฟนเจียอยู่ทั่วลามาเชียร์ให้น้องบ่เหงาเอ้ย ละนางสิขอกินเหล้าในค่ายไปลำต่อ ขอเป็นศิลปิน ไปหาลำเดินทางหา ลำเฮือรอเอ้ย ให้ ท่านฟัง หาลำเฮือรอ ให้ท่านฟัง หวังแรงเชียร์เอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยแฟนแฟนเอ้ย มามือนี่ บักหามหน่อยก็พอมันก็ไปหาแล้วสิได้ไปน้องปลาไปหาซาปลามาให้ปูกินหวา
เอาเอาเอาจังซี่คอยสิเป็นผู้งมนะแม่เด้อ ให้เจ้าทาฮับเอาอยู่ทั้งเด้อ เอาเอาอีแม่ตัวนี้เอาเอา
ใส่ใส่เลยล่ะโอ้ยตัวน้อยกระดอก บ่จำของเอ็นพ่อปูเจ้าดอก
ว้ายมาสังวาเนี่ยโมเนลแถวนี้ไหม ประเทศไทยคุณที่ง่ายจากกาฬสินธุ์ไปอยู่เขาวงเขาบ้านนี่ไหม ว่าว่ายังประสันของอีปูอยู่
ก็คือเก่านั่นแหละเนาะขึ้นมาตัวคอรออยู่ก็บ่ซ้ำของปูตัวคือเก่านั่นล่ะ
คันไม้ก็สั้นก็ไปหาอีปูซะ
เออแต่จังว่าสิได้ไปหาอีปูอยู่
ไอ้จะบอกลูกชายลูกสาวหลานชายไปหาป่ากับพระทัดมา ตะวันก็สวยขืนสวยขืนจักก็ไปเฮ็ดได้ใด ลูกไผ่ก็โอ้ยจะมันไปส่งไปเสาอยู่แบบไหนบักลูกชายบ่ให้ว่าเนาะ บักขี่ข้านน้ำเวทมันน่ะบ่แม่นมันหลับป่าเมียมันก็บอก
อีปู อีปูมีแห้งไป
เฮ้อ บักหลานชายกูสิมาน่ะไป
มาตัวเนาะ
เออ
ปู
เออ
ได้ปลาหลายหลาย
ปลาไหลหรือบ่
หลายตัว
เอออัน
จักหลายบ่หลายแล้วแต่ว่าหากบ่มีตัวใหญ่นี่ปูบ่ซ้ำของปูซ้ำ
แม่ แม่นบ่เนาะบาดนี้ลูกไผ่สิอ่านกินของปูใช่ไหมเด้
บ่ซ้ำของปูดอก
พี่น้องเอ้ย อ้าวบ่ซั่นของปูก็บ่ซ้ำตัว
ไอ้แม่มานั่นน่ะเนาะบ่ซ้ำของพ่อปูดอก
เออ เออ
ของพ่อปูใหญ่กว่า
เป็นอะไรแม่มันบ่เจ็บท้องเจ็บไส้
โอ้ยก็ขดโขวงกระดานอยู่
เอ
ไปเรียนก็ได้
อ จ้า
เล่นยางทางบ้านบ้าง
มัน เป็นหยังมันจะมาว่าหากินหมูกินยาอย่างนี้นี่เออมันเสียให้เจ็บให้ปวดอยู่หันบ่ อืม โอ้ยลูกไผ่กูนี่กูเฮ็ดฮักเฮ็ดแพงในลูกสาวกูโอ้ยเจ็บท้องไว้ล่ะ
โอ้ยข่อยเจ็บท้องปู
เจ็บแห้งได้บ่เดี๋ยวนี้
เฮ็ดจังไดอยู่บ่อยู่มันก็เจ็บเด้อปู
เจ็บแห้งได้บ่เดี๋ยวนี้
เจ็บแห้งอยู่
โอ้เอาไปซื้อหวานซื้อยาก็เด้อ
ซื้อโอ้ยซื้อหวานซื้อยามันก็สิบ่ดีมั้ง
ปู ปูจะไปซื้อยา
ปูเบิ่งให้ข่อยแน่เป็นหยัง มันเจ็บหม่องนี่หม่องนี่ปูมันเจ็บอยู่หม่องนี่อ่ะ
โอ้มันเจ็บอยู่ใส่ เจ็บอยู่ใส่เลยดิ
หม่องนี่หม่องนี้ลองจับเบิ่งปูลองจับเบิ่ง
อดใจได้บ่เนาะปูนี่เนาะอดใจได้บ่เนาะ
หามันเป็นยาดีเด้
มันสิบ่เป็นกรรมเป็นเวรบ่ลูกไผ่กับ
แน่โอ้ยโอ้ยหม่องนี่ปูข้ามมันหายอ่ะ เออมันหายมันหาย
เป็นเป็น
โอ้ยมันใหญ่มากบอกไม่ล่ะปู
เอาเอาเอาอดได้บ่เนาะหัวใจกูนี่เนาะโยดบักเขา อดใจกูไว้ไว้
โอ้ย ปู
โอ้ยเสร็จแล้ว
มันเจ็บโอ้ยบ้าลูกเออคือสิดีเลยล่ะมันมีหักใหม่ยาดีแล้วเนี่ยปูมันดีแล้ว
เบิ่งนะเบิ่งนะ เสียงมันจับช่วยๆเลยมันดีแล้ว
บอกมันดีแล้ว เอ้ามันคือเจ็บมาอีกปูปูไปซ้าย
มันกูว่าจะไปซื้อยามาให้มึงกินนั่นแหล้
กลับมาก่อนอย่าเอาไว้น้ำหลังปู
ว กูสิอดใจมึงเนาะบาดเนี่ยกูก็ลูกไข่โอ้ มันจะอ่านกินของกูมันบ่เนาะ
เฮ้ย ห้างมาห้างไม่ดียาดีสิจูน้ำปูตัวเนาะ เนาะพี่น้อง
แม่นบ่
ยาห่อยายาซ่องสิบ่ดีซะมันยาห้างไม่ตัวเนาะ
หากไม่ซุกในปูนี่บ่
กินห้างไม่ซุ่มน่ะล่ะ ดีคักๆได้ดีแน่เลย
โอ้
เนาะ
ยใจเอ้ยอดเด้อ
แม่เอ้ยแม่ ลาเดือนเอ้ยเดือนลาเพิ่นว่าเดือนนั้นใสแจ้งบ่เทียมแสงไฟฟ้าส่อง มองลงไป เห็นแต่ญาติพี่น้องมาคอย จ้องละนั่งฟังเอ่ย ละโอดหลายๆเด้อแม่ป่า หมอลำเพิ่นเดินทางไกล ขออภัยเด้อคุณยายเพื่อลูกหลานเอ้ยมาลำชา เปิดจากมาเห็นไฟแจ้งมีสีแสงไฟฟ้าส่อง ละแม่เอ้ยแม่ถึงเวลาออกโอลองที่ขอเข้าสู่นิทาน ละรับบ่หวานอภัยด้วยสาวบ่รับบ่ได้เป็นคนสวยสู้ซองว่าไปแน่ ละพี่น้องเอ๋ยสาวบ่ลำมาขอเสียงเสียงเสียงหัวใจหมู่เจ้ามาเชียร์ให้ แม่นต่อไป ใส่นวลนวลเอ๋ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยเด้ น้อง โอ้ยพี่น้องเอ๋ยเรื่องพ่อปู่กับลูก